อันนี้จะเกี่ยวข้องครับกับเรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้านะครับนะลองอ่านโจทย์กันดูนะ วันนี้ครับพี่เอาในข้อสอบ TPAT สาม ใน part ที่มีชื่อว่าความถนัดด้านเชิงกลและความถนัดด้านฟิสิกส์นะครับมาทำให้ดูกันข้อนี้ของเรานะครับไอ้ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วมันก้ำกึ่งลูกนะครับก้ำกึ่งว่าจะเป็นความถนัดด้านฟิสิกส์ก็อาจจะพอมองได้ หรืออาจจะเป็นความคิดเชิงวิทยาศาสตร์นะครับก็พอจะมองได้เช่นเดียวกันโอเคไหมลูกเพราะฉะนั้นครับคิดว่ามันคือความรู้ฟิสิกส์โดยทั่วไปแล้วกันเนาะอันนี้จะเกี่ยวข้องครับกับเรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้านะครับนะลองอ่านโจทย์กันดูนะ เริ่มนะครับเขาบอกเราเนี่ยครับมีอนุภาคอะไรลูกเป็นอนุภาคอัลฟาเนาะอัลฟานะครับนะมันเคลื่อนที่เป็นไงเข้าหาโลกครับบริเวณเส้นศูนย์สูตรพอดีเลยอยากรู้ว่าตอนนี้ครับเมื่อเกิดการเบี่ยงเบนจะเบนไปทางทิศไหนนั่นเองเนาะอ่ะแบบนี้จะเบี่ยงเบนในทิศไหนนะครับ ข้อนี้เราต้องมีความรู้นะครับว่าเมื่อประจุไฟฟ้าใช่ไหมมันเคลื่อนที่นะครับภายใต้บริเวณที่มีสนามแม่เหล็กในโลกมันจะถูกแรงแม่เหล็กนะครับกระทำและก็ทำให้เกิดการเบี่ยงเบนเนาะซึ่งการเบี่ยงเบนนะครับก็จะเบนไปในทิศทางเดียวกับแรงแม่เหล็กที่มากระทำต่อประจุนั้นนั่นเองนะครับอย่างกรณีนี้ครับเราพอจะมองไหมฮะว่าเนื่องจากว่าเราพูดถึงอัลฟาอยู่จริงไหมลูกอัลฟานะครับเป็นประจุบวกนะโอเคนะครับจากนั้นครับเมื่อเราเนี่ยฮะพูดถึงว่ามันพุ่งเข้าหาโลกดูก็ต้องรู้ก่อนว่าตอนเนี้ยสนามแม่เหล็กโลกนะครับมันมีทิศทางเป็นยังไงโอเคไหมลูกถ้าเรานะครับมากำหนดให้ตัวด้านบนนะฮะเป็นขั้วโลกเหนือด้านล่างเป็นขั้วโลกใต้เนาะจะได้ว่าตอนนี้เป็นไงฮะสนามแม่เหล็กโลกครับมันจะพุ่งออกมาจากขั้วโลกใต้คือพุ่งออกถูกไหมลูกแล้วก็จะพุ่งเป็นไงฮะวนเข้าหาขั้วโลกเหนือจริงปะ ถ้าเรามองครับในมุมมองแบบมองเงี้ยลงไปที่โลกนะครับเราเห็นว่าตอนเนี้ยเหมือนกับว่าเส้นสนามแม่เหล็กนะครับมันพุ่งนะลูกนะออกจากขั้วโลกใต้พุ่งเข้าหาขั้วโลกเหนือแบบนี้ แปลว่าตอนนี้ครับเราเห็นว่าสนามแม่เหล็กโลกมีทิศทางเป็นไงลูกพุ่งขึ้นนั่นเองได้ไหมครับทำนองเนาะเนี่ยพุ่งขึ้นนะฮะแบบนี้เนี่ยพุ่งขึ้นแบบนี้พุ่งขึ้นแบบนี้อันนี้ก็ตรงสนามแม่เหล็กนะฮะเขาเรียกเป็นตัว B ลูกตัว B แบบนี้ ได้ไหมครับทำนองนี้เนาะ จากนะครับเมื่อเราบอกว่าเนื่องจากอัลฟาลูกเป็นประจุบวกมันกำลังเคลื่อนที่ครับทิศทางการเคลื่อนที่เนี่ยครับหนูสามารถใช้สี่นิ้วนะลูกนะชี้เข้าได้เลยโอเคไหมครับอย่างรูปเนี้ยสี่นิ้วหนูชัดเจนนะฮะมันคือการพุ่งเข้าหาโลกลูกหนูก็สี่นิ้วเนี่ยจิ้มเข้าหาโลกได้เลยจิ้มพุ่งออกไปข้างหน้าแบบนี้ได้ไหมฮะ จากนั้นครับผมครับให้เราทำไงฮะให้เราเนี่ยครับกำมือลูกเข้าหาทิศทางของสนามแม่เหล็กเราเห็นว่าตอนนี้ครับสนามแม่เหล็กของเราเนี่ยถ้าเราดูแบบนี้ก็ทิศพุ่งขึ้นจริงไหมก็หมุนเอามือฮะชี้มาแบบนี้ได้ไหมลูกแล้วก็กำมือขึ้นนิ้วโป้งเราตอนนี้ทิศทางแบบไหนครับนิ้วโป้งเราเนี่ยไปด้านขวาจริงปะแปลว่าตอนนี้ครับแรงแม่เหล็กของเราเนี่ยครับมันจะมากระทำเนาะต่อตัวของประจุในทิศทางไหนครับทางขวานั่นเองแบบนี้ได้ไหมลูกอันนี้คือตัว F นะฮะเป็นแรงแม่เหล็ก และเมื่อครับอนุภาคอัลฟาของเรานะครับถูกแรงแม่เหล็กกระทำทิศทางทางขวาซึ่งทางขวาเนี่ยในรูปเนี้ยเอาจริงหนูกำหนดหน่อยได้ไหมมันคือทิศไหนครับทางขวาต้องเป็นตะวันอะไรลูกต้องเป็นตะวันออกได้ไหมฮะต้องเป็น east เนาะทางซ้ายคือตะวันตกได้ไหมครับแปลว่าตอนนี้อนุภาคอัลฟาถูกแรงกระทำไปในทิศทางตะวันออกนะครับนะมันก็จะเคลื่อนที่เป็นไงด้วยครับจะเบี่ยงเบนเนี่ยลูกนะฮะไปในทิศทางตะวันออกนั่นเองได้ไหมครับเราก็ได้ตอบเรียบร้อยครับว่ามันจะเกิดการเบนนะฮะไปทางทิศตะวันออกตอบข้อที่สามเก็บคะแนนข้อนี้และเอาความรู้อันนี้ไปใช้ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ